กลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์นะครับทาง At Design Channel ในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้ครับน้องเอกครับ
ครับ
ผมอยากจะคุยถึงการออกแบบสถาปัตย์
ครับ
แบบเต็มรูปแบบเลยนะ
ครับ
ให้เห็นตั้งแต่ว่ามีพื้นที่ ได้รับพื้นที่มายังไง และแนวความคิดเป็นยังไง
อา
แล้วจนสำเร็จเป็นยังไงนะครับ
มัน ครับมัน process
เป็น process นะฮะเพื่อจะได้เป็น
โอเค ได้ครับยินดีครับ
ข้อมูลให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
มีไหมฮะโปรเจกต์ลักษณะแบบนี้
มีครับ
ครับเป็น
เป็นคิดว่าน่าจะใช้ project ที่เป็นรีสอร์ทดีไหมครับเป็นสเกลใหญ่นิดหนึ่งนะครับ
เป็นรีสอร์ทดีกว่านะฮะ ครับเป็นรีสอร์ทที่ประมาณที่ไหนครับ
ที่เขาใหญ่
ที่เขาใหญ่นะครับ
นะครับ เป็น
อันนี้เป็นผลงาน
ของ Gooseberry
ของคุสเบอรี่นะครับ
ครับ ครับ
เรามาไล่เรียงกันเลยนะครับว่า จากนี่เลยครับ อันนี้โอ้โห อันนี้นี่ไปถ่ายก่อนเริ่มงาน
ใช่ คือก่อนทำงานทุกงานเราต้องไปดู
ครับ
site ก่อนนะ ครับสำคัญที่สุด
site survey ก่อน ครับ
คือ ถ้าเราไม่ดู site เนี่ย
ดู <laughs> เราก็คง
ไม่รู้ว่าแถวนั้นมีอะไรแล้วก็
มันคืออะไร
inspiration ของเราควรจะเป็นแบบไหนนะครับ
แรงบันดาลใจจะเป็นยังไง
ใช่
นี่คือ site
site ที่กำลังจะอันนี้คือเริ่มเตรียมที่แล้วครับ
เป็นเนินเขาเลยนะ ครับ คุณมีการคัดหน้าผาอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ฮะ
ตัวในโปรเจกต์เนี้ยตัว architecture เราเนี่ยอยากจะให้มันเป็น green concept
เป็น green concept คือเขียวเลย
แล้วก็ ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าไม่อยากให้มัน disturb ภูมิทัศน์มากนัก แล้วเราก็มาคิดว่าเราจะทำยังไงดีเราก็ เออหรือเอาบ้านเนี่ย ฝังเข้าไปในภูเขาดี
เอาบ้านฝังในภูเขา
ครับ
คือไม่อยากให้งานบ้านหรืองานสถาปัตย์เนี่ย
มันโด่ขึ้นมาใช่ใช่
มันโดดไปจากพื้นที่ที่เป็น existing
ใช่ใช่ครับถูกต้องใช่ครับ
ที่เขาไม่อยู่นะเป็นพื้นที่อยู่
ใช่ครับ
ไปดูกันนะครับ ก็เลยคุณเอกก็เลยเก็บ ทุกอย่างไว้ อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะมองหลายท่านอาจจะดูไม่ออกนะครับแต่ว่าภาพนี้คือแสดงถึง
อันนี้ ครับ อันนี้ site ที่ดิน
ไซต์ที่ดิน
แล้วก็แสดงถึง contour นะครับ
contour นี่คือระดับความสูงต่ำของพื้นที่นะฮะ
ครับ ใช่ครับ จุด
สูงต่ำยังไง
จุดที่เป็นวงตรงสูงสุดเนี่ยคือจุดที่เป็นวงด้านบนเนี่ยเป็นวงตรงกลาง
สูงสุด ด้านบนเนี่ยด้านบน หมายถึงว่าเนินสูงสุดแล้วก็อันนั้นเหมือนท่านผู้ชมนึกก็เหมือนทำนาบนไหล่เขาก็ไล่เรียงลงมานะครับ
ใช่ครับ อาใช่ไล่เรียงลงมาใช่ครับ ครับอันนี้ก็เป็น
คุณวงสีชมพูนี่
วงนี่ก็คือเรา
ฮะ
study นะครับว่า
ครับ
โซนนิ่งที่เราจะวางตัวอาคารลงไปเนี่ยเรามีการคิดก่อนว่าเออ
โซนนี้ ครับ
วางยังไงดีก็ทำออกมาหลาย option นะครับสุดท้ายเราก็จะเลือก
ครับ
option หนึ่งมาทำนะครับ
option หนึ่ง สรุปเป็นคล้ายๆอย่างนี้
ใช่ครับ
สีชมพูน่าจะเป็นอะไรครับฮะ
สีชมพูนั่นเป็นจุดที่เป็น node ที่แบบว่าเราจะใส่ตัว กิมมิคของโปรเจกต์
เป็น gimmick project เลย
ลงไปใช่ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ไล่เรียงลงมาถึงด้านล่างนะครับฮะ
อาใช่ใช่ครับ
แล้วก็จะมีสีคล้ายๆส้มอ่อนนั่น น่าจะเป็นแนว
เป็นโซนที่เป็น resident
Resident นะฮะ Resident คือบ้านพักนะฮะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สีฟ้าด้านล่าง
ใช่ครับ สีฟ้าด้านล่างก็จะเป็นพวก ร้านกาแฟร้านอะไรพวกนี้นิดนึงใช่
พวก Facility ต่างๆนะครับ ร้านรวงต่างๆอ่ะมาดูกันนะครับ
ครับจะมี ใช่ครับ
นี่ครับ จาก contour นะฮะ
Master Plan ครับ
contour ก็คือภาพบนมาเป็น master plan
ใช่ใช่ครับ
เห็นเส้นถนนสีเทาๆนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
รู้สึกว่ามีลำคลองตัดขวางหน่อยไหม อันนั้นเป็นลำคลองไหมเทาดำ
ตรงนั้นจะสีเทาๆนั้นจะเป็นแนวที่เราปรับให้เรียบแต่ว่าไม่ใช่คลองนะครับ
อ๋อ
เป็นแนวสนามหญ้า
แน วสนามหญ้าปรับให้เรียบเลย
ใช่ไว้เผื่อกางเต็นท์อะไรได้นะครับ
ครับโหพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ
นะฮะ ใหญ่ประมาณ30กว่าไร่
30 กว่าไร่นะครับ แต่ก็คุณก็จัดดูหลวมๆนะ
รวม
หลวมๆนะ
มี ล็อตเฟสแรกเนี่ยทำไปแค่11ห้อง
11 ห้องเอง
ใช่
30 กว่าไร่11 ห้องเอง
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ high-end มากๆเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับมีแค่11ห้อง
คือจะกลมกลืนกับธรรมชาติมากเลยนะครับ
ครับ
ดูภาพต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นตัว
นี่
Sketch Concept นะครับ เรา
อันนี้เป็นส่วน
ส่วนล็อบบี้
ล็อบบี้
สระว่ายน้ำนะครับ
และสระว่ายน้ำ
ครับ
นะฮะเป็นจุด
จุด
แรกเลย
แรก
ที่ ผู้ใช้เนี่ยมาถึง
ใช่ครับคือตัวล็อบบี้เนี่ยเรามองว่า
ครับ
อยากจะให้ความรู้สึกว่า เขาพอเขา drop off ปุ๊บเนี่ย
แต่ว่าเหมือนสมมติขับรถเข้ามา
เขา ใช่ครับ
จอดรถปุ๊บ
วิวที่เขาเห็นภาพแรกที่เขาต้องได้รับลงจากรถจะต้อง stunning ที่สุด
ภาพแรกเฮ้ยจอดรถดับเครื่อง
นะ ใช่
ชวนพรรคพวกมา
ครับพอ
ปุ๊บ
เป็น Open Lobby นะครับวิวแรกที่เขาได้เห็นคือเป็น panoramic view ที่เป็นมีเทือกเขามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่มีอะไรขวางกั้นเลย
ใช่ครับ
panoramic เลยนะฮะเห็นแบบ
ใช่ครับ
ก็เหมือนปกติแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
<laughs> นะฮะ
เนี่ยครับ
นี่แหละครับ
คือ drop off ปุ๊บ เนี่ย
drop off ปุ๊บ
จะเป็นระเบียงยาวแบบประมาณ30เมตรเนี่ยครับ
ยาวเลยใช่ไหมยาวเลยนะครับ
ยาวแล้วก็เขาก็จะมองผ่านออกไป
ครับ
อันนี้จะเป็นตัวบ้านแล้วครับ
ไอ้ตัวบ้านนี่มองย้อนกลับมา
มองย้อนกลับมา
ฮะ
คือ
ฝังอยู่
ฝังอยู่ในภูเขา
ในภูเขาเลย
ใช่เพราะ ถ้ายืนจากล็อบบี้เนี่ยจะไม่เห็นว่าบ้านอยู่ตรงไหนเพราะว่าจะเห็นหลังคาบ้านที่ปูหญ้ากลมกลืนไปกับตัวเขานะ
<laughs> จะไม่เห็นบ้านอยู่ไหน ครับ หลังคาบ้านนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะคือจะมีกังหันลมหน่อย
มี คือเราใช้
จะเห็นเนี่ยไอ้กังหันลมเนี่ยเป็นบ้านแล้วล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็น signature นะฮะ
เป็น signature ของที่นี่
ครับ
นะครับ
และใช้งานได้จริงไหม
ใช้งานได้จริง
ครับ
กังหันลมนี่ปั่นไฟ ส่องสว่างตรงโถงบันได
ต้องโถงบันไดได้
ทางลง
ก็ไฟสักไม่กี่วัตต์
ไม่กี่วัตต์ใช่ครับแต่ก็ใช้งานได้จริงนะ
นะครับ แล้วเราต้องเดินนะฮะลงในช่อง
ใช่ครับ
สี่เหลี่ยม
ใช่ครับ
ลงมาที่บ้านด้านล่าง
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ คุณทำได้ ฉกาจมากเลยนะ
ครับ
ฮะทำบ้านในเนินเขานะครับ
ครับ
นี่มองย้อนกลับเข้าไป
ใช่ครับมองย้อนกลับเข้าไป
นะครับ
อันนี้จะเป็นโซนที่เป็นเขาเรียกว่าบ้านแฝดคือบ้านเนี่ยจะมีเป็นคู่นะครับ
ครับเป็นคู่กัน
เป็นคู่คู่กันใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีหลาย
อย่างนี้นะฮะ
concept นะเปลี่ยน ขยับนิดหน่อยมีทางลงเนี่ยบางทีมันเปียกฝนเราต้องทำเป็น
ให้หลบได้
มีหลังคานิดหนึ่งนะฮะไม่งั้นมันจะเปียกเกินไป
นิดหนึ่งนะครับ ช่วงฝนเนี่ยมันจะวิ่งกันแฉะและอันตราย
ครับ ครับไอ้ หลังคาบ้านเนี่ยเรารู้สึกว่า มันเป็นที่ดูดาวได้เพราะกลางคืนเนี่ยดาวจะเต็มท้องฟ้ามาก
อา สวยสวยนะ
แล้วก็ขึ้นมาดูดาวบนหลังคา
ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือโผล่แค่เนี้ยไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดใช่ใช่ครับ
ไม่น่าเกลียดนะครับ ตรงนั้นก็ทำสีน้ำตาลก็อาจจะกรุไม้
ครับใช่ครับ
นะฮะให้กลมกลืนกับวัสดุธรรมชาติไปนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
เท่ดีครับ
อันนี้ก็เป็นพวกแรงบันดาลใจที่เราไป
อันนี้
study ก่อนที่จะเป็นคอนเซปต์ออกมานะครับ
อืม ครับครับ
ก็ มันก็จะผนวกเข้ากับตัวแบบที่เรา
อืม
นำเสนอลูกค้านะครับ
ครับอันนี้ก็นำเสนอแบบนี้เลยนะครับลูกค้า
ครับ ก็จะเป็นมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับเป็นที่แรกๆที่นั่นที่มีสระว่ายน้ำ
อืม อืมฮะ ครับ
ให้คน
ให้คนได้มาว่ายน้ำกันโอ้โฮนี่
มาเล่นนะครับ อันนี้เป็นภาพ 3D นะครับที่เรานำเสนอก่อน
ครับ ครับ
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรับรู้ว่าออกมาจริงๆเนี่ยหน้าตาประมาณนี้นะฮะ
ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้ว ประมาณนี้
ครับ
ถึงแม้จะไม่เป๊ะ 100%แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยจะประมาณนี้
ครับ ใช่ใช่ครับอันนี้คือตรงที่
เห็นคุณมีสแลงด้วยนะฮะเราอ้อมนี่คุณเป็นผ้าใบเลยเหรอครับ
drop off ใช่เป็นผ้าใบเป็นเทน
อืม เป็นแฮงไว้นะครับแขวนไว้
แบบ เป็นแฮงไว้ครับขึงตึงเลยนะครับอันนี้แข็งเหมือนเป็นกระเบื้องเลยนะครับตัวผ้าใบเนี่ย
ครับ เหรอครับตึงเป๊ะเลย
ตึงเป๊ะเลยใช่ครับ
อันนี้ลดเข้ามาใต้ผ้าใบนี่ได้ไหม
drop พอ drop ปุ๊บเนี่ยจะเห็นไหมครับจะเห็นวิวเทือกเขาที่อยู่
ดอกปุ๊บ อา ท่านผู้ชมมองออกไปนะครับคือมองทะลุไปเรามองไกลๆไปนะเห็นเทือกเขาเลยไม่มีอะไรขวางกั้น
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับแต่นี่ก็เป็นภาพ 3D นะครับแต่ของจริงก็ได้
ครับ
feeling อย่างนี้
เดี๋ยวให้ดูของจริงอีกทีนะครับ
ครับได้ครับ
นะฮะนี่เป็น 3D นำเสนอก่อนนะฮะ
ครับ
เวลาท่านที่เป็นเจ้าของงานเนี่ยถ้าจะใช้ Gooseberry Design เนี่ยนะ
ครับ
ก็สามารถที่จะให้ present อย่างนี้ได้นะครับ
ฮะ ใช่ครับวิวกลางคืนเราก็ทำให้ดู feeling ว่า lighting เราใช้
โอ้
lighting ยังไงแล้วก็
ฮะ
ใช้ตัวเห็นมันเห็นดวงดาวมันได้ feeling ยังไงนะ
ดาวระยิบระยับ
ใช่ใช่
มากมายก่ายกองมากเลยนะ
ครับ ที่นู่นก็ยังธรรมชาติอยู่เยอะ
ครับครับ
ครับ
เขาใหญ่ก็ยังมีนะฮะนี่เป็น
อันนี้ตัว Master Plan
นะอันนี้เขียนด้วย 3D เหมือนกัน
3D เหมือนกันใช่ครับตัว
นะครับ
Master Plan ที่อันนี้ตัว Final แหละคือ
อืม อา
ที่จะทำจริงแล้วว่าสรุปกันแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับทั้งโครงการเป็นยังไงนะครับ
ครับ เป็นอย่างงี้
บางส่วนเป็นวิลล่า
บางส่วนเป็น
อันนี้จะเป็นเฟส2แล้วแต่เสร็จแล้วเหมือนกันนะฮะจะเป็นเฟส2ที่อยู่ด้านหลังแล้วอันนี้จะเป็นวิลล่า
ครับ ครับ อันนี้ จะบอกน้องเอกว่า มันเรียบง่าย
เรียบง่าย
มากเลย modern ด้วยนะฮะเป็นแค่
ครับ ใช่ครับ
บล็อก 2บล็อก
กล่อง ใช่ใช่ครับ
มาเชื่อมต่อกัน
ครับ
นะครับ
ฮะ เป็นวิลล่า
<laughs> เป็นวิลล่านะครับ
ใช่ครับ
ก็ครอบครัวหนึ่งเข้ามาอยู่นะ
ครอบครัวหนึ่งใช่เป็น2ห้องนอนอันนี้ของจริงแล้วครับ
ครับ นี่ของจริงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับของจริงนี่จะมองอันนี้มองขึ้นไปนะครับ
ฮะ มองขึ้นไปครับ
จะเห็นมีกังหัน
ใช่ครับ เป็น signature ของที่นี่ใช่อันนี้วิวบน
เป็นชุดเลยนะ
top roof ที่ไอ้ top ของเขาเนี่ยนะครับ
ฮะ
ที่เป็นเขาที่เป็นกลมๆเมื่อกี้ที่พี่เห็นจุดสูงสุด
อ๋อจุดสูงสุด
ใช่
ถ้าเราขึ้นไปจุดสูงสุดนี่คือ
จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ใช่ครับ
นี่ตอนพระอาทิตย์ขึ้นเลย
ใช่ครับใช่
ไปถ่ายย้อน silhouette กลับมา
ใช่ เราอันนี้เราคุยกับทาง owner นะครับว่า
ครับ
ขออย่าทำ architecture อะไรเลยบนนี้
อะไรเลย อยากให้เก็บตะวันตรงเนี้ย <chuckles> เก็บตะวันนี้ไว้
เก็บไว้ ใช่ แล้วก็มันจะได้ไม่มี architecture โผล่ขึ้นมาบนยอดนะครับ
นะแต่ว่าก็ยังคงไว้ที่
ให้มันล้นๆไว้
signature ของเรา
ใช่ใช่ก็ขอมี element นิดหน่อยนะเพื่อให้คนถ่ายรูปได้อะไรได้
อืม อืม โอ้โห อันนี้ผมว่า เป็นบรรยากาศที่ น่าจะประทับใจนะน้องเอกนะ
ครับ
คนที่ได้ไปพักจริง
ครับ
ๆ ที่นี่นะครับ
ครับ
นะฮะ
อันนี้ครับ
นี่ของจริงยัง
ของจริงแล้วครับ
ของจริงเลยนะครับ
ครับ อันนี้ถ่าย
ข้างหลังเป็นภูเขาจริงๆ
ใช่ครับ
นี่มองย้อนกลับไปนะฮะ
ครับ
drop off ข้างบน
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็เป็นเนินลดหลั่นลงมา
เป็นเนินลงใช่ครับ บ้านเนี่ยก็จะฝังอยู่ในภูเขา ก็จะเห็นแค่รูปด้านได้นิดเดียวที่โผล่ออกมาจากเขานะครับนะครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆ ครับ บ้านสังเกตนะฮะท่านผู้ชมนะฮะคือชุดล่างสุดเนี่ยเห็นไหมที่ยอดมะพร้าวเนี่ยนะฮะ
ฮะ ฮะ
ก็จะฝังกลมกลืนไปเลยนะฮะคือหลังคาก็เป็นหญ้า
ฝังใช่ครับ หลังคาปูหญ้าครับ
หลังคาปูหญ้า
ครับ
แล้วก็เดินลงไปใต้บันไดนะฮะ
ใช่ จะมีปล่องเล็กๆเนี่ยเดินเป็นทางบันไดลงนะครับ
นั่นคือให้รู้ว่าเป็นทางบันได
จุดสังเกตก็คือจะมีกังหันแต่ละหลังเนี่ยปั่นไฟเพื่อที่จะใช้ไฟแสงสว่าง
ครับ เอาไฟตรงบันไดก็ได้เลยนะฮะสักไม่กี่วัตต์นี่
บันไดใช่ครับ นี่ตอนกลางคืน
ย่ำค่ำนะครับ
ฮะ
บรรยากาศดีมากเลยนะฮะตรงจุดนี้มองขึ้นไป
คือสังเกตด้วยว่า
อืม
งานมันอาจจะดูไม่ค่อยเนียบ เพราะว่า
ฮะ
เราใช้ช่าง local ซึ่ง
อืม
ทำก็โอเคถือว่ามันก็ success
ช่าง local หมายถึงว่าช่างพื้นถิ่นที่นั่นเลย
พื้นถิ่นใช่ครับ ก็หาแถวๆนั้นทำ
เอาช่างพื้นถิ่นทำ
ใช่ครับ
ก็ก่ออิฐฉาบปูนปกติ
ใช่ ขัดมันเรียบ
ขัดมาเรียบ
เป็นใช้วัสดุที่
อืม
มันเป็นไปที่มันทำได้ใน local นะครับ
อืม คือ local ที่เขาคุ้นเคย
ใช่ใช่ครับ อันน้ก็ซูมเข้ามาอีกนิดหนึ่งจะมีสวนด้านหน้าอะไรนิดหน่อยนะครับ
คุ้นเคีย อืม ฮะ
แล้วก็เป็นสนามหญ้า
อืม
ต่อเนื่องไปที่ตัวบ้าน อันนี้ก็จะมีส่วนที่
อา
คือเนื่องจากห้องจำนวนมันเริ่มมันน้อยเกินไป
<chuckles> มีกลมๆด้วยนะ เหรอฮะอืม
นะแล้วก็เขาก็เลยขอเพิ่มแต่ว่าไม่ให้ดูมัน
แล้วเสริมอีกหน่อย
disturb มากก็
ครับ
ใช้เป็นลักษณะสำเร็จรูปเพื่อความเร็ว
เหรอครับอ๋อนี่เป็นงานสำเร็จรูปเลยที่เห็นเป็นทูบเป็นท่อกลมๆเนี่ย
ใช่เป็นท่อ อันนี้เป็น tube อันนี้ท่อ
อันนั้นคือห้องพักเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
เป็นห้องพัก
คุณก็ยกมาวางในตำแหน่งที่เหมาะสม
ใช่อันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับแบบวัยรุ่นแบบว่าพัก
<chuckles> จี๊ดจ๊าดหน่อย
เป็นห้องน้ำรวมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหรอครับ
ราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย
อา
อันนี้วิวที่บอกครับ
อานี่วิวจากด้านบนครับ
วิวตรงล็อบบี้
ครับ
อันนี้มุมที่มองไปด้านขวานะครับ
โอ้โฮเห็นเทือกเขา
ใช่ครับ
สลับซับซ้อนนะครับ3ชั้นเลย
ถ้าเช้ากว่านี้จะเป็นทะเลหมอก อันนี้อีกมองกลับมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยครับ
อืม
ที่บอกว่าเป็นวิว
อืม
panoramic เวลายืนตรงระเบียง
อืมครับ
เวลา drop off มาแล้วก็มายืนตรงระเบียงเนี่ย
ระเบียงนี่ค่อนข้างยาวและใหญ่นะ
ใหญ่
น้องเอกนะ
ใช่ครับ
ผมกะว่าให้คุณเนี่ยแบบปุ๊บปื๊บเลยนะ
ต้อง stunning โดย
อืม แล้วก็ไม่ต้องมีอะไร
ใช่ครับ
ปิดบัง
วิวอยากให้มัน stunning ที่สุด
ผมว่าช่าง local ก็ทำได้ดีนะครับ
ใช่ครับ
คือประมาณแบบเนี้ยเนื้อหาประมาณแบบนี้
แล้ว ดูนะครับตรง
อืม
เป็นสนามหญ้าหมด นั่นคือหลังคาบ้านนะครับ ตรงสีเทาๆ
<chuckles>
แล้วก็เป็นสนามหญ้าต่อจากสีเทาๆ เห็นไหม
คือเรามองไม่เห็นอะว่ามีบ้านอยู่
มองไม่เห็นใช่ครับจะมอง
มองลงไปก็มองสมมุติเรายืนจากมองลงไปก็หญ้า
ใช่ครับหญ้าหมดครับ
อืม แล้วก็มีผ้าใบเนี่ยกันฝนอะไรนิดหน่อยนะเอาแค่นั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ แจ๋วเลยครับ ฮะ
อันนี้วิวกลางคืนตอนสระว่ายน้ำนะครับ
กลางคืนตรงสระว่ายน้ำ
ฮะ
อืม
ฮะ อันนี้ก็
เป็นทางเชื่อมบันไดลงมานะฮะ
เป็นบันไดใช่ใช่ครับ
ให้ดูภาพไว้หมดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนล็อบบี้นะ
ล็อบบี้ใช่เราเป็น
นั่งพักคอยเป็น open เลย
open air ใช่เพราะว่าอากาศที่นี่ดีดีอยู่แล้วครับคือไม่ร้อนแล้ว
อืมครับ อืมก็จะมีลมนะ
ก็ เย็นตลอดปี
ถ้าอยู่บนเนินเขา
ใช่ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ตรงเป็นวิลล่าที่เสร็จแล้วก็คือเป็นเฟส2
นี่งานที่เสร็จแล้วนะครับเป็นพูลวิลล่าด้วยนะ
ใช่ พูลวิลล่าใช่ครับ
นะฮะก็มีสระว่ายน้ำเล็กๆส่วนตัวไว้แช่
เล็กๆไว้แช่มีจากุซซี่ครับ
นะครับ เย็นกายสบายใจ
อันนี้วิว
นี่ interior นะฮะ
ครับ
เป็นกระจก
ทั้งผืน
ทั้งผืนเลย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่คุณไม่มีอะไรขวางกั้นเลยนะกระจก
ไม่มีครับคือเราอยากจะได้วิวที่มัน stunning จริงๆครับ
ครับ ด้านขวามือ
ใช่ครับ
เวลาเช้าที่เราตื่นขึ้นมานอนจากอันนี้นะฮะ
ใช่ เปิดม่านออกมาก็
happy มาก ๆเลยนะครับ
ได้วิว คือ
นี่ก็อีกมุมหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ
คือที่ใช้เราไม่ได้ใช้ของแพงเลยนะสังเกตดูได้คือเราใช้ของที่มัน
อืม ก็เฟรมอลูมิเนียมธรรมดา
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ อืม
แต่มันอยู่ที่การดีไซน์ space
ครับ
กับวิวที่เรา
อืม
คอนเซปที่เราวางลงไป
ผมว่า site เนี้ยจุดขายคือวิวนะฮะนะจุดขายคือวิว
ใช่ครับ
existing เนี่ยเป็นหลักเลย
ครับ
นะครับ
เนี่ยฮะ
อืม ที่วิวนี่เยอะมากนะ ดูได้
ดูได้ไม่เบื่อครับครับ
<laughs> ทุกมุมนะฮะไม่เบื่อเลย นะคุณมาพักแล้วพักอีกได้แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไป
คือ เราไม่ได้ดูแค่ในแบบตอนที่ทำนะก่อนที่จะทำเนี่ยเราให้ผู้รับเหมาเนี่ย
ครับ
ตั้งนั่งร้านจนได้
ส่องเลย
ส่องเป็นหลังๆว่าจะหันหน้าไปทางไหน
อืม บางทีบิดนิดบิดหน่อยได้นะ
ใช่ใช่ครับไปเล็งกัน
นะฮะคุณเอก ไปเล็งเลยว่ามุมนี้มุมนี้นะฮะอย่างนี้นะฮะบิดจะยังไง
ใช่ครับ ใช่ ถูกครับ
อืมครับ
มันถึงจะได้วิวที่ถูกใจจริงๆ
อืม มุมนี้ก็สวยนะ กังหันนี่ต้นเท่าไหร่ <laughs> อยากไปไว้ที่บ้าน
เขาว่ากันประมาณต้นละ50,000
<laughs> ต้นละ50,000นะฮะกังหันนี่หมุนได้จริง
ครับ รวมพวกแบตเตอรี่ด้วยพวกอะไรนะ
อืม อื
แล้วก็เห็น
มฮะ
อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ไว้ทำน้ำร้อนนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ที่นี่ไม่ใช่ไฟฟ้าทำน้ำร้อนก็
ใช้โซลาร์เซลล์
เป็น Green Architecture อันหนึ่งนะครับที่เราใส่เข้าไป
ที่คุณตั้งใจทำ นะฮะ
ก็ให้ owner ลงทุนนิดหนึ่งเพราะว่าเขาอยากจะให้เนี่ยครับ
อืม อืมทำไว้เลย
เขียวๆนี่เป็
เป็นบ้านข้างอยู่ข้างล่าง
นหลังคาใช่ครับเป็นบ้านอยู่ข้างล่าง
เป็นบ้านอยู่ข้างล่าง เป็นหลังคา
เนี่ยก็จะดูไม่รู้ว่ามันมีบ้านอยู่อะไรเงี้ยไม่ให้มัน
แต่สังเกตว่ามีหนึ่งปล่องกับหนึ่งกังหันลม
ใช่ครับ
อันนี้แหละ คุณอยู่ในนี้แหละนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อืมครับ
เนี่ยฮะเนี่ยบนหลังคาบ้านขึ้นมานอนดูดาว
โอ
มีโต๊ะ
้
กินกาแฟตอนเช้าได้แล้วก็วิว
happy มีความสุขมากเลย
อย่างนี้ก็ไม่ได้หาง่ายๆครับ
ครับ <laughs> ไปหายากจริงๆนะ ตำแหน่งแห่งที่ตรงนี้นะครับ
ครับ อันนี้เป็น interior นะครับ
Interior นะครับ interior ก็ทำได้เนียบนะ
ครับก็ เนี่ยครับก็
อันนี้คุณทำหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
interior ด้วยนะ
ใช่ครับ
ตอบโจทย์
ใช่
owner ได้หมดนะครับ
เรียบง่ายแต่ต้องเนียบนะ
อืม นะครับ ใช้ lighting มีส่วนช่วยเยอะ
lighting ใช่ครับ
แล้วก็ห้องน้ำนี่ก็มีส่วนเปียกส่วนแห้ง
ใช่แล้วก็มี
แล้วก็มี outdoor shower
outdoor shower ด้วยคืออาบน้ำไปดูดาวได้อะไรเงี้ยครับก็
อืม ครับ อาบไปเลยนะฮะด้านนอกเลยยืน
ใช่ครับ ใช่ครับ
สบายใจนะครับ นี่กลางคืนนะครับ
ครับ
นี่กลางคืน
กลางคืน
แต่ละห้องนี้ก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
น้องเอก
ครับก็จะมี character ที่ต่างกันไป
แตกต่างกัน นะครับ
ฮะ
เนี่ยนี่ให้ดูบรรยากาศ interior ด้วยนะครับ ของโครงการนี้นะครับอันนี้ที่บอกว่าเป็นกระโจม
ใช่ครับ กระจกเป็นท่อใช่ครับ
แล้วยกมาตั้ง นะเลข8เนี่ยคือ
เปิดมาก็เป็นห้องนอนเลยครับ
เป็นห้องนอนเลย
ก็มีห้องน้ำเล็กๆอยู่ข้างๆสำเร็จรูปแล้วก็สั่งให้เขาเจาะเป็นหน้าต่างกับประตูมานะครับ
อันนี้คุณซื้อสำเร็จรูปมาเลยหรือว่า เพิ่มเติม
เพิ่มเติมมาทำ
นะครับ ข้างบนก็ ที่คุณทำได้ดีคือข้างบนคุณแฮง
อ่า
ด้วยระแนงไม้อีกระดับหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
นี่ครับ
เนี่ยในห้อง
<laughs> วัยรุ่นจะชอบนะฮะที่จัด
ใช่เห็นไหมหน้าต่างเล็กๆอะไรเงี้ยเพื่อเรา
มีต่างที่เป็นม่านสีทองทองเนี่ยนะฮะเปิดมาดูได้นะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
หัวเตียงก็ใส่เป็นดาวหน่อยนะ
ฮะ
นอกจากนี้ยังมีพวกแคมปิ้ง
แคมปิ้งจะเปิดเฉพาะช่วง
ฤดูหนาว
high season แค่นั้นเอง
นะครับเวลามาดูคอนเสิร์ตที่เขาหยงเขาใหญ่เนี่ย
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะก็มาพักกันที่นี่
อันนี้ก็จะเป็นแบบคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยครับ
<laughs> อันนี้คุณหนุ่มสาวนะ
คู่หนุ่มสาวอะไรเงี้ย
นี่คุณทำอย่างเงี้ยดีนะมันได้อารมณ์ดีครับ
คือเราคิด
ถ่าย wedding ด้วยนะครับ
พรีเวดดิ้งได้อะไรเงี้ย มีคนมาจัดงานแต่งงานที่นี่ด้วยนะครับ
จัดเลยเหรอ
ใช่บน top
บน top เลย
ตรงที่เป็น
เราก็ตั้งซุ้มตั้งกระโจมไปแล้วก็เชิญแขกมา
ตั้งเป็น ใช่ครับเขาก็จัดได้เนี่ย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 
อ๋อนี่ครับนี่นะ นี่คุณคิดให้ลูกบ้านขนาดนี้นะฮะ
ครับ
บางทีทีมงานผมนี่จะไปแต่งงานที่นี่ได้นะฮะน้องท่านไหนที่ยังเป็นโสดอยู่นะฮะก็เดี๋ยวเชิญนะฮะบอกน้องเอกเข้าไป
ยินดีเลยครับ <laughs> เนี่ยที่เราบอกว่าเราไม่อยากให้ทำ
จะแต่งงานที่เขาใหญ่นะฮะ
architecture บนลานด้านบนใช่ฮะแล้ว
ให้บทบังนะ
ก็ใช้เป็นลานกิจกรรมได้
นะครับ
ครับ
อันนี้คนกรุงเทพก็ไปแต่งได้นะ
นี่รู้สึกคนกรุงเทพนะครับที่ไปแต่งใช่ครับ
ไปแต่ง คนกรุงเทพไปแต่งงานนะ แล้วก็เชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงไป
ใช่ มีร้านอาหารนะครับที่นี่มีร้านอาหารค่อนข้างใหญ่แล้วก็
ดีครับ นี่เป็นสเต็กนะครับร้านอาหารนะครับ
อาหารก็รสชาติดี
ก็เป็นอาหารของทางเขาใหญ่เขานะ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนมากที่เป็นหลักนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผลงาน อันนี้นะให้ท่านผู้ชมได้เห็นทั้ง process เลย
process ว่า
ตั้งแต่
การทำงานเนี่ย
ได้ที่ดินมาคุยกับเจ้าของ
ใช่ครับ ครับ
การสร้าง master plan
ครับ
ต่างๆนานานะครับ
ใช่ใช่ครับก็ครบน่าจะครบถ้วน
ครบถ้วนนะครับ
ครับครับผม
งานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ ครับ
ก็ไอ้โปรเจกต์นี้ก็เป็นที่เราก็ค่อนข้างภูมิใจเพราะว่าหนึ่งเราก็ได้ทำ architecture ที่มันเป็น green
เป็น Green Architecture ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการประหยัดพลังงาน
คือช่วย เจอด้วยใช่ ใช่ด้วยก็มีส่วนร่วม
ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ใช่ใช่ครับ
นะครับ น่าส่งเข้าประกวดไหมครับโปรเจกต์นี้ผมว่าคุณส่งเข้างานอาสาปีนี้ปี55
ก็
เป็นไปได้ไหม
พยายามจะทำอยู่นะครับ
นะครับ
ก็ มีทาง SCG เขาก็เคยเอาไปลงหนังสือเป็นของเครือ SCG เหมือนกันนะที่โปรเจกต์นี้ใช่ใช่ครับ
ด้วยนะฮะโปรเจกต์อันนี้นะครับ ครับ
คือเป็นเรื่องของวัสดุที่ใช้ง่ายๆพื้นถิ่นทำได้อะไรเงี้ยแต่ทำออกมาก็ให้มันเป็นสมัยใหม่ได้นะครับไม่ดูไม่ล้าสมัยนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ โครงการนี้น่าจะเสร็จกี่ปีแล้วครับอันนี้โปรเจกต์นี้
เสร็จมาประมาณ2 ปี 3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วนะครับครับ
ใช่แต่เฟสสุดท้ายที่เสร็จเนี่ยก็ประมาณเมื่อปีที่แล้วเอง
ครับ
นะครับ
ฮะก็
แต่เขาเปิดมาประมาณ3 ปีแล้วครับ
ฮะผมว่าที่ก็ยังเหลือเยอะ
ยังเหลือเยอะแต่เราคงไม่ทำอะไรเพิ่มนะเพราะว่าอยากให้มัน
ขยาย อืม ครับ
keep ว่าให้มันเป็น green
เป็น green มากหน่อย
มีมากหน่อย
ครับ
ช่วงนี้ก็สวยกว่าในรูปเยอะนะเพราะว่าต้นไม้มันเริ่มโตใช่ใช่ครับ
<laughs> มันเริ่มขึ้นอีกนะฮะ ถ้าขึ้นนะผมนึกภาพนะถ้าขึ้นเนี่ยมันจะเป็นป่าเลย
ใช่ใช่ครับใช่
นะเหมือนคุณอยู่บ้านแบบ
ใช่ครับ
หลบเข้าไปอยู่ในดินน่ะอืม
หลบหลบ พยายามจะไม่ พยายามจะเคารพธรรมชาติให้มากที่สุด
ครับ
นะครับ
ครับ ครับอนาคตของ Gooseberry Design เนี่ย
ครับ
ครับต่อไปคุณเอกคิดว่า คุณจะรับงานอย่างนี้ต่อไป ให้เป็น Specialist ทางด้าน Residential เลยหรือมีความคิดจะเป็น
ใช่ครับ
Property
คือทางเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
เออ อยากมี property เอง
คือถ้า property เองเนี่ยคง
อืม
ไม่นะครับเพราะว่า
ยังไม่
เราถนัด งานด้านดีไซน์
ครับ
แล้วก็เราได้เต็มที่กับมันแต่ถ้า
อืม
เราคิดว่าถ้าเราไป develop เองเนี่ย
อืม
ความที่เราเต็มที่มันจะลดลง
อืมครับ
นะครับแล้วก็ เราทำให้คนอื่นรวยดีกว่า
<laughs> ก็จะเป็นดีไซเนอร์ pure ๆ อย่างนี้นะฮะอย่างแท้จริงนะครับวันนี้ขอบคุณน้องเอกมากเลยนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับ ได้ครับยินดีครับผม
ณัฐพงษ์เพียรเฉลงเอกนะครับ
ครับผม
ทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้ครับ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดลงแล้วนะครับคงจะต้องกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับ สนทนาสถาปัตย์ครับ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มทุกวันจันทร์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ